สวัสดีครับ วันนี้พบกับ wongautocar อีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้เราอยู่ที่สยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาสะพานใหม่นะครับ วันนี้ wongautocar เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาพบกับ Nissan Kicks e-Power นะครับที่เป็นสีของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับคลิปนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่กำลังสนใจ Nissan Kicks e-Power อยู่นะครับจะเป็นอะไรนั้นไปรับชมกันได้เลย ในวันนี้นะครับผมเลือกที่จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ เพราะว่าสภาพการจราจรเนี่ยค่อนข้างติดขัด ให้เราลงสถานีสายหยุดนะครับ มองหาทางออกที่ สอง พอเราเดินลงจากสถานีเพียงไม่กี่ก้าวนะครับ ก็จะถึงที่โชว์รูมสยามนิสสันทวีทรัพย์แล้วนะครับ ภายในโชว์รูมนะครับตกแต่งดูสะอาดและกว้างขวางมากๆครับ มีห้องรับรองและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการหรือจะมาชมรถรุ่นใหม่ ทั้งยังมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้คำปรึกษา และให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ และนี่ก็คือ Nissan Kicks e-Power ที่เป็นสีใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรียกได้ว่าสวยเตะตามากๆ สีนี้นะครับ มีชื่อว่า Sunlight Yellow จะมีขายในเฉพาะรุ่น V และ วี แอล เท่านั้นนะครับ ถึงแม้นะครับภายนอกจะไม่ได้ถูกดีไซน์ให้เป็นสี two-tone ก็ตามนะครับ แต่ก็ยังมีเส้นสายการตกแต่งตามมุมต่างๆเนี่ยด้วยสี glossy black และสีโครเมียมนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูโดดเด่นมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบ V-Motion นะครับ หูกระจกเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ราวหลังคาเป็นสีเทาเมทัลลิก ซึ่งราวหลังคาเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบ กิโลด้วยกันนะครับ ล้ออลลอย สิบเจ็ด นิ้วนะครับแบบ two-tone และไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Boomerang Signature Light นะครับที่ยังคงให้ความเป็นเอกลักษณ์สวยสะดุดตามากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมี Stylish Package นะครับที่ช่วยสร้างบรรยากาศ Ambient Light ภายในห้องโดยสารให้ดูหรูดูสปอร์ตมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูทั้ง สี่ บาน ที่วางเท้าผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง สี Ambient Light เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด เจ็ด สีด้วยกันนะครับผม และในส่วนต่างๆเนี่ยยังถูกตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black นะครับ ตัดกับสีเงินเมทัลลิกนะครับทำให้ในส่วนของภายในเนี่ยดูโดดเด่นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาถามทางเจ้าหน้าที่กันนะครับ ว่ามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรกันบ้างนะครับผมอ่าสวัสดีครับอืม
ครับ สวัสดีครับสยามนิสสันทวีทรัพย์ สวัสดีครับ ผมแบมที่ปรึกษาการขายครับผม
อ่า อ่าก็วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาให้ได้ชมสำหรับ Nissan Kicks e-Power กันนะครับผมก็เลยอยากจะมามาสอบถามกันว่ามีโปรโมชั่นสำหรับคนที่กำลังสนใจรุ่นนี้อะไรบ้างนะครับ
ครับผม ในส่วนของ Nissan Kicks นะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
อ่า
ถ้าจบจองตัว Nissan Kicks นะครับ เรามี special promotion แถมฟรี V-KOOL ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ว้าว
ให้เลยครับผม
โอ้สำหรับที่ลูกค้าที่จองกับทางนิสสันทวีทรัพย์เท่านั้นเนาะ
ใช่ครับผมนะฮะสยามนิสสันทวีทรัพย์
อ่า
ตอนนี้เรามอบโปรโมชั่น special พิเศษให้เลยนะครับ
ว้าว โอ้ก็ถือได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ
ณ เวลานี้เรามี All New Nissan Kicks เป็นรถทดสอบ test drive พร้อมติดตั้งฟิล์ม V-KOOL ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เรามาทดสอบกันกับ Nissan Kicks e-Power นะครับผม ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะ แต่เพิ่มเติมคือติดฟิล์ม V-KOOL มานะครับ ฟิล์มที่ติดมารุ่นนี้เนี่ยคือรุ่น Eco Stature นะครับ เอ็กซ์ สี่สิบ นะครับผม มาเรามาลองขับ ในช่วงเวลาประมาณเนี่ยจะเที่ยงแล้วนะครับ แดดจะตรงหัวเราเราแล้วนะครับ <laughs> ว่ามันจะ กันรังสีได้ขนาดไหนนะครับ เราไปดูกันนะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาผมไปทดสอบรถ รุ่นต่างๆนะครับ บางค่ายหรือบางยี่ห้อเขาอาจจะไม่ได้ติดฟิล์มมาให้นะครับ เวลา test รถช่วงกลางวันหรือบ่ายอย่างเงี้ย บอกเลยว่าร้อนมากๆนะฮะ ในตลาดบ้านเรานะครับ เราก็จะเห็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เขาเรียกว่าแบรนด์ V-KOOL เนี่ยมากันอย่างยาวนานมากๆแล้วนะครับ ได้มีการเพิ่มเป็นซีรีส์สำหรับตระกูล Eco Car เข้ามา ฟิล์มด้านหน้ารถนะครับ หรือแม้ว่าจะด้านข้างนะครับ ค่อนข้างที่จะมีไอร้อนตีเข้ามาน้อยมากๆเลยนะครับ เราเอามือไปอังเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่า แทบจะไม่มีความร้อนเข้ามา ในตัวรถเราเลยนะครับ เนี่ยเราไปสัมผัสอยู่อย่างเงี้ย คุณสมบัติของเขาอย่างหนึ่งเลยคือ ผู้ที่ขับขี่หรือผู้โดยสารที่อยู่ภายในรถนะครับ มีทัศนวิสัยในการมองออกไปนอกรถเนี่ยที่ดูโปร่งโล่งสบายนะครับ แต่กลับกันผู้ที่มองจากด้านนอกเข้ามาในรถเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมองภายในตัวรถเนี่ยเห็นได้น้อยมากๆเลยครับ ทำให้คนในรถเนี่ย รู้สึกมีความ เป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ฟิล์มของทาง V-KOOL นะครับผมตัวนี้เนี่ยเขาเคลมไว้เลยนะครับ สามารถกันรังสี ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสามารถลดความร้อนที่จะเข้ามายังห้องโดยสารได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเทคโนโลยีเดียวนะครับของทาง V-KOOL เนี่ยที่เขาเรียกกันว่า เอ็กซ์ ไอ อาร์ นะครับ เทคโนโลยี เอ็กซ์ ไอ อาร์ ที่ผมบอกไปเนี่ยเขายังได้การรับรองจากทางสถาบัน Skin Cancer Foundation ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับว่า ใช้ได้จริง ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราขับตอนเที่ยงหรือว่าขับตอนบ่ายแบบแดดจัดๆเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าจะมีไอร้อนตีเข้าหน้าเราหรือทางด้านหน้ารถนั่นเองนะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าน้อยมากๆเลยนะครับ อืม ไม่ว่าจะด้านข้างหรือด้านหน้าเนี่ยอ่ะเราเอามือไปอังก็ได้นะฮะ เนี่ยความร้อนมันเข้ามาน้อยจริงๆนะครับ ก็จะมีซีรีส์ที่เป็นซีรีส์สูงกว่านี้ ซึ่งซีรีส์นั้นเนี่ยมีการผสมโลหะพิเศษ เช่นเงินหรือทองคำนะครับ ตัวนั้นนะครับสามารถลดอุณหภูมิได้ถึง เก้าจุดหก องศาเลยทีเดียวนะครับ ทั้งรถที่มีความทันสมัยและเงียบขนาดนี้บวกกับฟิล์ม V-KOOL รุ่นใหม่แล้วด้วยเนี่ย เป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนชอบนะครับก็ หรือสนใจเกี่ยวกับ Nissan Kicks e-Power รุ่นนี้นะครับ สามารถติดต่อทาง Nissan ทวีทรัพย์ได้ทั้ง สี่ สาขานะครับ ก็จะมี Nissan ทวีทรัพย์สาขาสะพานใหม่ สาขาสามโคก สาขารังสิตคลองสองนะครับ แล้วก็สาขาตลาดไทนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะครับ wongautocar นะครับ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ